รู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่จ้า ดีใจหลายหลายแม่จ้าที่ได้ข้ามมาทาง
วันนี้เราจะกลับสู่เมืองบาดาลนะคะพาคุณแม่กลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่
เออ เสียงเบามาก สวัสดีหน่อยซีแกม ซีแกมจะไปไหนวันนี้ซีแกมจะไปไหน
จะไปประเทศลาวครับ
เลิศจะไปแบบไหนจะบินข้ามเหรอ
จะว่ายน้ำ
จะว่ายน้ำข้ามลาว เออจะซีแกมจะว่ายน้ำข้ามลาวเนาะ
ตื่นเต้นมาก
เป็นการไปเที่ยวประเทศลาวกี่ครั้งแล้ว
รอบแรก
รอบแรก
จริงไหมนี่
จริง
พาสปอร์ตอยู่ไหน
พาสปอร์ตอยู่กับ
เก็บนะเก็บนะพาสปอร์ตนะ
หนูอยากมันเสีย
ถ้าเขาไปจอตาเดี๋ยว
คันพาสปอร์ตเฮียขามไทยบ่ได้เด้อหนู
คอยไปสิอยู่ประเทศลาว
โอเค
เพราะว่าคอยว่านะ
สำบายดีพี่น้องทางลาว พี่น้องทางลาวก็เข้ามาคอมเมนต์คอมอย่าง นะครับ เดี๋ยวจะพา ทุกคนเดินดูบรรยากาศนะครับ ทำเบิร์นยางกัน
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่
พี่ตองโทรมาทำไมตองโทรมา ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ลานพญา ศรีสัตนานาคราชนะครับนาคราช นี่นะครับ เป็นองค์ปูนะครับ ตื่นนะครับคือหล่อแท้ขอบคุณครับ
ให้พักก่อนนะครับแป๊บนึง
ครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ลานพญาศรีสัตนาคราชนะครับ ศรีสัตนาคราชนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ แม่นี้น่าจะเป็นของเราใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ อันนี้เป็นทาง ทีมงานนะครับ ของพี่เล็กแบนโซนะครับ ได้เตรียมใบสีแล้วก็ พิธีนะครับ เตรียมไหว้ขอพรนะครับ ปู่นะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปครั้งนี้นะครับ ให้ ทุกอย่างราบรื่น ให้ทุกอย่างราบรื่นปลอดภัยนะครับไร้อุปสรรค นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เตรียมอู้พี่น้องถือว่าเป็นครั้งแรกคือกันนะครับ ที่จะได้มาไหว้ปู่ ในชุด ผ้านใบสีแบบนี้นะครับ หลายคนก็ว่ามีโอกาสได้มาน้ำโขงเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ นี่นะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ สังเกตจากคนเลยนะครับ พี่น้อง นี่ หาหนาเฉียงไปทางแม่น้ำโขง อันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ เพื่อรอแต่จ้าขอบคุณหลายๆครับผม ฝั่งนั้นก็คือเป็น ประเทศลาว ผมเคยไปอยู่หนึ่งครั้งนะครับ เคยไปที่แขวงคำม่วน ตรงที่เราจะไปนะครับ ตรงท่าแขกน้ำ นาสิเป็น ตอนนั้นไปขามตรงด้านทางพูนนะครับ สาธุสาธุขอให้ทุกท่านมีโชคลาภ นะครับน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับภูเขา ประเทศลาวภูเขาประเทศลาวก็คือประเทศเฮาเลยพี่น้องภูเขาประเทศลาวนี่สิเป็นก้อน น้อยๆสิเป็นก้อนน้อยๆแล้วก็หลายๆลูกเรียงกันเป็นคอรอเคเรนะแต่ว่าประเทศไทยสิเป็นก้อนใหญ่ๆยาวๆแล้วก็ มีความใหญ่ไปเลย เอาพี่อุ้ย มาเป็นอัน พี่อุ้ยจะมาเป็นคนถือกล้องใครเป็นนักข่าว มาจะไปเป็นนักข่าวสัมภาษณ์คน
บอนี่สัมผัสนี่แล้ว
สวัสดีครับ เมื่อนี้ครับเราก็อยู่กับคนดังประเทศลาว นะครับตอนนี้เขาก็อยู่กับคนดังประเทศลาวนะครับนี่คือ เบ้าแมงนินนามนะครับสามีของสาวพรนะครับ พ่อสีภาพไปเอาพ่อละแม็กบอกนึกว่าแต่แม็กเดียวกันสีภาพไปสวรรค์เขตนะครับไปยับลุงน้อยเพื่อนนะครับได้เข้า
คนละแม็ก เออ
มีคนที่สองอะไรนะครับโอ้ยน้ำเชียร์ดีนะครับปาแม็กของเข้านะครับ
ทุกคนบอกเลยว่ารอบนี้สนุกมากสนุกแน่นอนเพราะว่าเราจะไปตะลอนทัวร์ แขวงคำม่วงนะครับ นี่นะ มาขายบัตรหน่อยค่ะทุกคนมาขายบัตรหน่อยยังไงอยากเห็นเราต้องทำยังไงนี่
บัตรราคาเท่าเดิม129 บาทแต่ความพิเศษรอบนี้คือกลุ่มปิดวันที่ 28 ก็คือไม่ต้องซื้อบัตรใครซื้อบัตรวันนี้นะครับวันที่ 28 ไม่ต้องซื้อบัตรกลุ่มปิดอีกนะครับดูวันนี้ด้วยดูวันที่ 28 ด้วยบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ
ใครซื้อบัตรยังคะ
อย่าลืมกดเข้าไปซื้อบัตรเลยตอนนี้ยังซื้อทันนะทุกคนนะ
ยังซื้อทันนะคะซื้อทันนะคะ ซื้อทันนะยังซื้อทันนะยังซื้อทันนะ มาแล้ว เอาไปสัมผัสสันติไปการเก็บพาสปอร์ตไปหาให้เช็ดอะไร
ว้าว ได้ครับแม่ได้ครับอ้าวจับกล้องถ่ายข้าวเดี๋ยวถ่ายรูปน้ำแม่แม่
สวัสดีนะครับผม แล้วถือกล้องหลังกับกล้องหน้าก็แล้วหนึ่ง สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้พวกเราก็ถึงที่ลานพญาศรีสัตว์ นาตราชแล้วใช่ไหมอ่าน ว่าพญาศรีสัตว์
ตนาคราช
พญาศรีสัตนคราช
พญาศรีสัตต
แมน
นาคราช นะครับผมอยู่ที่นครพนมแล้วนะครับผม
พญาศรีสัตนคราช
อันนี้ก็ผู้ใดบอกให้เขาคุมปีกะซื้อบัตรเขาคุมด้วยครับ
เอากล้องล้างให้
จะบอกว่า
แป๊บนึงเด้อ เอา
แสบตามากตอนนี้นะครับ แดดกำลังแรงๆเลยนะครับผม เราจะไปข้ามเราจะไป ถามฟังไปเพื่อนบ้านนะครับผมไป เบิ้ง
สิไปเยือนประเทศลาว
แมนไปเยี่ยมประเทศลาว
สิไปเยือนประเทศลาว แมนครับ
ไปดู วิถีชีวิตของเพื่อนบ้านเรานะครับผมว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง
เอาข่อยกันเป็นคุณกิตตีเนาะ <laughs> สถาปนี
กูจริงจัง อุ้ยอ้ายถ่ายภาพ
พี่เล็กสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คือพี่เล็กแบนโซนะครับสปอนเซอร์ ของ เด็กๆในค่ายโตเกียวในครั้งนี้นะครับ ว้าวคุณอามจะไปดำน้ำเหรอครับเนี่ย
อันนี้ไปย่างปลาแบบไหน
เอาอันนี้สิไปดำน้ำบ่คือใส่สุดนักประดาน้ำ เอาเป็นสุดนักประดาน้ำ อันนี้คือคุณธนูนะครับ ผู้ใด อันนี้
อยู่หูอยู่หน้าปากไซเบอร์
<laughs> ผิวขาวสวยมากเพราะผลิตภัณฑ์ของแบมโซ
บอ
มึงจำไม่แย่งที่บ้านนะไม่ไหวสารเมื่อที่บอกที่ว่าเราแต่งตัวเป็นเกาหลีเลย
เป็นฮิปฮอป ว่าจะเป็นฮิปฮอปทางไหน
มันอวกาศได้ ชุดโรบอทอวกาศได้
ค่ายดารามีแต่คนหล่อๆสวยๆ ใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มนะครับตอนนี้เราเตรียมความพร้อมแล้วอยู่ที่หน้าลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ
ราคา120 บาทถูกพวกเรา29
29 บาทโอ้ยเบาปั๊มปั๊มเปื้อเปื้อไป
แต่ยังว่าเบาได้ เบาได้ทุกอย่างทั้งที่ว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระทั้งหมดเลย
เป็นเรื่องที่ไร้สาระทั้งหมด
ดูดิดูภูเขาคุณอ่ะ
เห็นแล้วพระเขาจะไปเบิ้งแล้ว พระก็จะไปเบิ้งแล้ว นักข่าวด้วยเนี่ย
เอาละน้องฮานี่พี่น้องบาดนี้เฮาสิได้พาพี่น้องไปทำทางลาวไปอาศัยพี่น้องทางลาวกินข้าวจากช่วง3 มื้อซะก่อน
เอา
มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ก็อย่าเฝ้าตีดีก็อย่าเฝ้าน้องบาดนี้เอาลองสะเก็นจักบาทซะก่อนเอาแตนแหลนแตน
จันแหลนจันแหลนจัน อายาวจะเอาเจ้าขึ้นพี่หมอแขน ฟังเด้ออมลงกบลงเอา
อันนี้เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าที่ปีลำเจ้าปีลำจังเห็นของมายำมังเขากินเราจังเห็นเจ้าเดียว
เออ
เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาเพิ่งเอิ้น
หมอลำเอาเจ้าขึ้นละพี่หมอแขน
เจ้าพี่หมอ
ฟังเด้ออมลงอุ่มลงเอา
ป้าชูคู่จูนี่เหมือน
มาแล้วเอาสกายถือกล่องอาจจะเข้าในอาจจะไปสัมภาษณ์
เสือกันนะ
ก็อยู่นี่
ไปเบิ่งคู่แนก
เนี่ยแล้วอยู่ใส่ล่ะ
คู่แนกจมมาด้วย
โอ้โห
เอาบอกได้ไหมครับ คุณเจนี่ บอกไหมครับ
ครับ
คืออยู่เนี่ยสวัสดีครับคุณกิติครับตอนนี้นะครับเรากำลังลงพื้นที่นะครับสำรวจอยู่ที่หน้าลานพญาศรีสัตนคราชนะครับอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงนะครับตอนนี้นะครับเรากำลัง มีประชากรส่วนหนึ่งนะครับที่มาจับกลุ่มก่อม็อบกันเราจะไปสอบถามเขาว่าวันนี้นะครับเขาจะมาก่อม็อบประท้วงเรื่องใดนะครับหลักๆเลยก็คือเรื่อง LGBTQ นะครับเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับวันนี้เขาจะไปประท้วงนะครับแล้วก็จะก่อม็อบกันได้ข่าวว่าถ้าไม่ได้ตามข้อเสนอที่บุคคลกลุ่มน้อยเหล่านี้เสนอมาเขาจะจับกลุ่มข้ามประเทศไปยังประเทศเพื่อนบ้านเดี๋ยวเราจะไปสอบถามที่หัวหน้าม็อบกันครับ สวัสดีครับคุณเมรุมาศอ่องสูงครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดถึงมาก่อม็อบในครั้งนี้ครับ
จะมาเรียกร้องสิทธิค่ะมื้อนี้ค่ะถ้าสมมติว่าหันบ่ได้ตามเป้าหมายนะคะพวกอีสานนะคะสิพากันลอยน้ำข้ามฝั่งลาวไปทางพุ่นจ้าสิบ่อยู่แล้วจ้า
แล้วเมื่อวานนี้ถูกไหมครับ85กับ27
อย่าว่าถูกค่ะจ้า อันเลขก็บ่ถูกตีก็บ่ถูก
ขอบคุณคุณเมรุมาศป่องสูงนะครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ต่อกับคุณผู้ชายนะครับ สวัสดีครับคุณปู่ครับ
สวัสดีครับคุณทวด
ไม่ทราบว่าวันนี้คุณมาเพราะเหตุใดครับ
วันนี้ผมจะมาเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมนะครับให้กับชาว LGBTQ+ นะครับถ้าไม่ได้วันนี้เราจะข้ามฝั่งไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่จะ ไปเรียกร้องสิทธิทางด้านโน้นนะครับ
ได้ข่าวว่าเย็นนี้ก็มีอะไรให้ดูอีกใช่ไหมครับ
มีครับผมมีโชว์หลากหลายมากมายนะครับกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคซึ่งเป็นค่ายแห่ง LGBTQ+
ว้าว
แน่
วันนี้บอกได้เลยว่า129 บาทคุ้มค่ามากเลยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าลานพญาศรีสัตนคราชนะครับอยู่ที่ริมแม่น้ำฝั่งโขงนะครับของประเทศลาวประเทศไทยนะครับเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์เด็กผู้ชายท่านนี้นะครับสวัสดีครับ หนูมีพาสปอร์ตหรือยังครับ
มีแล้วครับ
วันนี้ไปทำอะไรครับ
วันนี้จะข้ามฝั่งไปประเทศลาว
แล้วจะกลับมาประเทศไทยไหมครับ
ต้องกลับครับแต่ว่าคุณจังน่าจะไม่กลับครับ
เขาทำการบ้านแล้วคนเนี้ย
ในประเทศกำเนิดไขว่าซ่านพี่น้องครับวันนี้ได้ข่าวว่าข้ามไปแล้วเราจะเป็นเศรษฐี
มาแล้วเราก็ได้
ใช่ครับเพราะว่าเราจะมีเงินล้าน
เราจะมีเงินล้านนะครับผมไม่ใช่ล้านบาทนะครับล้านกีบ
ที่รถ
ก็สิได้เยอะดอกเนาะ
ตัวพอมากน่ารักมากเลยชุดที่พอมีมากนะครับสำหรับน้องผู้ชายท่านนี้นะครับฝากแม่แม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วหน่อยครับ
ฝากแม่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
แบบนี้บ่ไปที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศไปได้ใจ
สเปเชียลประเทศลาวด้วยพี่น้อง
ใช่ครับก็ขอขอบคุณพี่เล็กแมนซูด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ผู้ใดซื้อ EP นี้สามารถเบิ่งกลุ่มปิด ของปลายเดือนเมษาได้
แมนครับ
นั่นแหละครับพี่น้องความพิเศษของการซื้อ EP นี้นะครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ ปีดโอเค โว้ยข้าขอเห็นหยังครับพี่น้อง
พร้อมหรือยังครับ
3 2 1 action
โอเคครับ สวัสดีครับ คุณกิติครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่หน้าลานพญาศรีสัตนาคาราชนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับท่านดรสมชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์อนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ดรสมชาติครับ
ครับผมดรสมชาติครับผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมเกย์และเปเล่ครับ
ไม่ทราบว่าทำไมวันนี้ดรสมชาติถึงได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
เพราะว่าดรเองนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่นี่เราศึกษาพฤติกรรมของ นักร้องศิลปินที่อาจจะมีเบี่ยงเบนนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับ
<laughs> แล้วท่านดรสมชาติมีแนวคิดอะไรที่จะฝากถึงน้องๆและเยาวชนรุ่นหลังที่กำลังรับชมอยู่ไหมครับ
ต้องอย่าไปร่วมแม่เล็กแซกนะครับเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากๆเลยนะฮะไม่งั้นทำให้คุณนั้น มีเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายได้สำคัญมากเลยครับสุขภาวะเกย์สำคัญสุดๆครับ
ปีด
โอเคครับ
อันนี้เก
เอามาฟังหน่อยเปิดไฟไปนะครับ
3 2 1 action
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด้านพฤติกรรม จุดๆนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
ตอนนี้อยู่บึงนงโกดครับ
บึงนคร เอาไหมเดี๋ยวคัดกันนะครับครับ
ครับ
เอาไหมครับเอาพอไป
3 2 1 action
สวัสดีครับคุณกิติครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ อยู่ที่
ว่าเอาไปที่ว่าแล้วรั่วเลย
เอาไหมครับ
โอ้ยเบารถ คัดยังดูเดี๋ย
ขายบัตรขายตัวดูมือนี้มีอย่างไงกิจกรรมของเราวันนี้
วันนี้มีกำเนิดนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นตากล้องเป็นตากล้อง
หลายอย่างหลายสิ่งหลายแนว ไปดูพี่ดูน้องมึง นับน้อง มันตัวไต ทีมกิจกรรมของเรามีเล่นมี3 4ทีม สีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีดำสีแดง
สีเขียวสีแดง
ที่ขายบัตรมาเนี่ย
จะมาจับกล้อง
ผมเก็บกระเป๋ามาให้แล้วเนี่ย
ที่ไหน
ที่หลังรถครับกระเป๋าหน่อยเนี่ย
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะเบิ่งพวกหนูสิพากันไปเที่ยวลาวเหรอค่ะ ตอนนี้ก็ รอนะคะ รอพิธีบวงสรวงอยู่ก่อนที่จะเดินทางไป คำฟังนะคะ ไปที่ลาวนะคะแม่ๆนะคะ ก็รอบวงสรวงกันอยู่นะคะ ไปเบิร์ดไข่ค่ะ ไปสุขุสุขคนอาจารย์นักดนตรีก็ไปส่งตัวแทนไปนะคะ ก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะแม่ๆนะ จิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ มาให้กำลังใจพวกเรามาตามติดว่าพวกเราไปประเทศลาวจะเป็นยังไงม่วนจอยขนาดไหนนะคะ มาเอามีม มาเอาคอนเทนต์ด้วยกันนะคะ แม่ๆจ๋า เดินทางปลอดภัยนะคะ ลูกๆโตเกียวได้เลยค่ะ มาเราจะพาไป จะขออนุญาตกลับกล่องด้วยแม่เด้อ บุญกำลังใส่ปลอกแขนอยู่นะคะ
ครับผมเตรียมพร้อมที่จะเดินป่าแล้วนะครับเดินทาง
แม่นค่ะ
มื่อนี้ พร้อมที่จะสมบุกสมบันนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวให้กำลังใจลูกหลานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคด้วยพี่น้องนะครับ มันมีกิจกรรมหลากหลายนะครับบ่ว่าจะเป็นการเดินทางมี adventure หลายอย่างแง่งนะครับ วันนี้แบรนด์โซจะพาเราทำอะไรบ้างต้องติดตามนะครับผมใน live streaming กลุ่มปิด 129 บาทนะครับพี่น้อง แม่ๆทุกบ้านนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วให้กำลังใจลูกๆนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้พิธีการบวงสรวงกำลังสีแล้วนะครับ
พี่จูนห้องน้ำอยู่ไหน
เดี๋ยวห้อง
ไม่รู้แต่พี่รักว่าไปเข้าห้องน้ำไม่รู้ไปไหน
ต่อคิวนะครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนชอปเปอร์ เว็บ เดินไปเข้าได้เลยเหรอ
เดี๋ยวสักบาทนี้จะให้ได้กินปะ กินข้าวปะ
ถ้าขี้เกียจเข้าตรงนี้ถ้าไม่ค่อยขี้เกียจเดินไปนู่นเลย
นาย โกลวี่อควาโกลวี่
ไกลไหมเดินไกลไหม
ก็นิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ไกล
ซื้อบัตรจ้าทุกคนไปเที่ยวลาวน้ำลุกลูกโตเกียวแมนครับผมมาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับแม่แม่พี่ๆเดินทางไปที่นะครับท่าแขก นะครับประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาวนะครับผมมาไปเที่ยวน้ำกันเด้อครับพี่น้องนะครับในราคา129 บาทนะครับไปเที่ยวน้ำกันนะครับเมื่อนี้เฮากาสิมาบวงสรวงนะครับพระยาศรีสัตตนคราชนะครับผมเอาเลิกเอาชัยก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศลาวนะครับ มาจังหวัดไหนจ้า ไปที่ เขาไปจังหวัดจังเกาะ เอ้ย แขวงคำม่วนคำม่วมปะ คำม่วนม่วน คำสนุก นะครับ ไปแขวงคำม่วนม่วนโดยที่เราจะไป ขึ้นที่ท่าแขกนะครับผู้ใดอยากจับมารอรับนะครับรอรับเป็นกำลังใจให้กะสามารถมาได้ที่ท่าแขกนะครับ ถ้าจะเข้าห้องน้ำเซเว่นตรงข้ามนะจ๊ะอ๋อโอเคครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วซอยกันครับพี่น้องนะครับไปเที่ยวลาวน้ำกันนะครับ ห้องน้ำขวามือหลังพญานาควัสันเด มันมีหลายที่เด้อนะครับ รอรับนะสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ รัศนกนะครับสวัสดีพี่รัศนกเด้อนะครับทารับยุทธาแขกแล้วเพิ่นว่าพ่อกันเด้อครับพี่พ่อกันเด้อนะครับ อะไรอ่ะ พี่น้อง โอ้พี่น้องรถเพื่อนล่มเพราะว่ามันมื่นแป้งว่าสั่น สามคันแล้วแม็กแซมว่า ไปเอาคืนซอยเพื่อนนะพี่น้อง อันนี้ให้ได้อันมีพี่อันพลเมืองดีมันเอาคืนซอยอยู่ ผู้ใดที่ ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับตรงที่สามแยกตรงพญาศรีสัตตนคราชก็ ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะลื่นได้นะครับมันมีแป้งนะครับพี่น้อง อันนี้คันที่3ของวันนี้พี่ๆเพิ่นบอกนะครับ คันที่3แล้วที่มื่นแป้งตรงนี้นะครับผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมากะระมัดระวังน้ำแน่นะครับผู้ใดที่สัญจรโดยรถจักรยานยนต์นะครับดีที่ไม่มีรถตามมานะครับ
อันนี้รถที่ตามไทยมากเลย
มักเสียงน้ำอูนขอบคุณหลายๆครับผม เที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยเด้อเด็กๆขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ รถวุ้ยอยากกินเบรกฟาสต์เพิ่นมาเด้เบิ่งอุ้ยสัมพอแล้วเนาะหน้าเพิ่นฝรั่งกับบักคักเลยนี่ แล้วเป็นลูกเครื่องได้เป็นพี่น้อง มาสวรรณเขตแน่อยากไปอยู่ครับผม
อยากไปค่ะอยากไปเที่ยวอยากไปสวรรณเขตอยากไปเยี่ยมสาวพรเป้าแม็กไหม
แม่อยากไปสวรรณเขตอยากไปเมืองเฟืองอยากไป เอียงก่อ อีกหมองนึงแหมที่มันสิไกลๆเมืองเฟืองดอก ที่เขาจะมักไปเที่ยวกันหลายๆอ่ะ จำบ่ได้จำซื้อบ่ได้แล้วนะครับ
ตอนนี้ กำลังรอน้อง
แมนครับ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับตอนนี้ทุกคนก็ต่างรอนะครับเพื่อที่จะทำพิธีบวงสรวงตอนนี้น้ำอุ่นจะรู้สึกหิวเข่าวหิวน้ำแล้วตอนนี้นะครับว่าสิย่างเข้าไปในเซเว่น ว่ายังแน่เจ้าไปใส่ เอาคือบ่เอิญคอยอยากกินข้าวแมน
แต่ส่วนของเพจใครหรือเพจเจ้า
EP นี้คุ้มมากใช่บอกเลยว่าคุ้มมากเราจะได้เจอกิจกรรมต่างๆจากพี่เล็กแวนโซนะครับเมื่อนี้แวนโซเพิ่นพาลูกๆไปเที่ยวประเทศลาวนะครับแม่ๆก็อย่าลืมนะครับซื้อบัตรจองตั๋วไปเที่ยวประเทศลาวนำลูกๆนะครับผมเบิ่งน้องไส้ข่อยแต่งตัวรอคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาในธีมสีเขียวนะครับ น้ำตาลไปไหมคะครูชินจังเอา พี่น้ำตาลได้ไปบ่ลูก ยังบ่ทันละเห็นนะครับ นี่พี่น้องไม่ใช่แค่ศิลปินหล่อนะครับคนขับรถก็หล่อนะครับคนขับรถค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมีแต่ผู้หน้าตาดีๆพี่น้องเอ้ยผู้หน้าเบิ่ง รอบักคักนะครับ รอตั้งแต่ผู้ลาคนขับรถจนฮอดผู้บริหารค่ายเพลงอีหลี นะครับ วังเวียงใช่ครับแมนแมนแมนนะครับอยากไปวังเวียงอยากไปเที่ยววังเวียงอยากไปเที่ยวเมืองเฟืองนะครับ นี่เห็นว่านี่คนขับรถโอ้ย แมน ได้ดูซิซิกแพคนี่ อย่าเบียดมาสกายกะรอแมนครับผมมื้อนี้มีแต่ผู้รอๆเท่ๆนะครับแต่งตัวรอเท่กันสุกูสุคนมื้อนี้ นี่เห็นว่าคนรอของแม่สกายกะเท่ว่าซั่นเด้แม่ว่าสกายกะเท่สกาย นี่รอบักคัก เนี่ย
ตายย้อนส่งยินนี่แหละครับเบิ่งว่า
เจ้านี่ ทายคนอื่นแน่ค่ะว่าซั่นทายอยู่ครับทายสุขูสุคนครับพี่น้องนะครับ แมนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสุขูสุคนเลยนะครับระยะประชันชิดแบบนี้เลยนี่ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวเจอกันสุคนนี่เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่นะครับเอาให้มันสมใจสุขูสุคนไปเลยนะครับ นี่ เว้ย
เฮ้ย
วิโทรศัพท์ใครอ่ะ
ไม่ใช่น้ำบุญเจ้าเลย
วิตาย ดีนะที่มีเคส เราต้องเอากล้องนี้ไปขาย
นี่หูเจ้าขึ้นตัวเองสิ นี่เจ้านี่ ซื้อข่อยไม่เลยเดี๋ยวพี่น้องกูต้องโอนโทรศัพท์ผมตกครับ
โอเค วันนั้นว่าห้างกระสัน
โทรศัพท์ข่อยตก
พยาบาลฟินแลนด์
มีหลักฐาน โทรศัพท์ผมตกเนี่ย
ไปใส่ เมื่อนี่คือบ่เห็นอ๋อไปใส่อันบ่ครับอันพิมพ์ใหม่ในเด้อครับอันเดี๋ยวอันเพื่อสิเข้าใจผิดนะครับเพื่อว่าไปใส่มื้อนี้นะครับพยาบาลฟินแลนด์กับไปน้ำนะครับ มื้อนี้ บักลายูรีคือกินไอติมจะซาดลูก น้องอาจจะห่อนนะครับอากาศมันค่อนข้างที่จะอุ่นๆนิดๆนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีแม่ๆด้วยนะครับ อันนี้ ขอบคุณครับผม <laughs> พี่อันนี้บสุภาพเด้อพี่มาวินนี่สมาฟักกิ้งไก่แดง ตรวจสอบใหม่ค่ะพิมพ์ใหม่อะไรผิดแมนครับผมเพิ่นอาจจะพิมพ์ผิดเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าว่ากันนะครับ อยู่นครพนมประจาแมนครับผมลิโอมาบ่ลูกก็บ่เห็นมาอยู่ครับพูดน้องลิโออยู่พูดอาซูมให้เบิ่งเลยนะครับ น้องลิโอมานะครับน้องสแตมก็มานี่โอ้เตรียมกล้องเลยเพราะว่าซูมเมื่อกี้ซูมน้องลิโอ น้องแอนนี่ก็มาน้องแอนนี่ตื่นไปลูก ตื่นแล้วพร้อมดำน้ำนะครับโอเคสวยมากวันนี้สวยมากแก้มอมชมพูมากดอลลี่กล้าเปิดเผยสุดๆวันนี้ ซ้ำช้ำช้ำมันนี่ช้ำ ทดไว้หนึ่ง <laughs> ทดไว้หนึ่ง
ขอโทษเจ้าไว้แล้ว
อุ้ย ขอบอกกล้าเอาหนาไปไกลน้องเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันคนละเสียดกัน
โอ้ยกล้องกระสด
พี่น้องกล้องกระสดกระยังกระหังกระสือนะครับหล่อหน้าตาดีมากความสามารถทุกคนเลยแมนครับผม
เพื่อนบอกให้กูมาเนี่ยเพื่อนบอกให้กูมาหาเมียตอนนี้ฉันมีแล้ว
บ่หยือบ่หยือกำลังดีกำลังดี
กำลังดีมอ
แม่นอุ้ยหนาเนียนบักคัก ได้อีก7 มือคันแช่ตู้เย็น อีเลีย ชอบชอบชอบบ่จริงใจจังไหนนี่จริงใจสุดๆแล้วน้ำไอเนี่ย อีหลี
เดี๋ยวสู้ให้ยัง
เอาบ่ซุ่มบ่ซุ่มไอ้ซุ่มออกล่ะไอ้ซุ่มออก
เฮ้ยทำไมประเทศเราอ่ะภูเขาเยอะจัง
อีหลีเอาเพื่อนนั่นเป็นประเทศที่มี ภูเขาเยอะเด้เพราะว่าโอ้ย อันให้คนมือว่างซะไอ้ อันนี้ปลาไข่ไอ้นี่ล่ะ เอา
ทุกคนเป็นนักร้องหมดเลย
คนเป็นนักร้องนั่นแหละแต่จะร้องอะไรยังไงไง
เพลงเราเพลง
ยังเนี่ย
ไปขืนง่วงกับที่ว่า
โอ้ก็เลยได้ตัว
โอ้ย ได้รับรางวัล ชนะเลิศ